วันนี้คณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้กว่า ยี่สิบสาม องค์กรที่ทำงานสนับสนุนกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ร่วมการจัดเวทีรณรงค์สาธารณะผู้หญิงต้องปลอดภัยไร้ความรุนแรงเนื่องในวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลค่ะพวกเขาระดมความคิดเห็นและก็ข้อเสนอของกลุ่มผู้หญิงในพื้นที่ชายแดนใต้เพื่อเรียกร้องให้คู่ความขัดแย้งไม่ใช้ความรุนแรงต่อเด็กผู้หญิงและก็ประชาชนในพื้นที่สาธารณะติดตามเรื่องนี้จากนักข่าวพลเมืองคณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ค่ะ
สถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้เหลือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับผู้หญิงและผู้คนในการดำเนินชีวิตประจำวันน้อยลง การเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเฉพาะของผู้หญิงกว่า สองพัน คนในช่วง สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุนี้ผู้หญิงจากองค์กรประชาสังคม ยี่สิบสาม องค์กร ในนามคณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ จึงลุกขึ้นมาขับเคลื่อนรณรงค์ขอพื้นที่ปลอดภัย เริ่มด้วยการจัดเวทีประชาหารือสานเสวนากันในกลุ่มผู้หญิงจากองค์กรประชาสังคมต่างๆ
สิ่งที่กลุ่มผู้หญิงของเรามองว่าเป็นเรื่องสำคัญนะในเรื่องในเรื่องของความปลอดภัยนะในก็ก็จะเป็นเริ่มตั้งแต่เรื่องของถนนนะคะเรื่องของถนนที่ใช้กันอยู่นะคะหรือว่าตลาดที่ชีวิตประจำวันก็ต้องใช้กันอยู่นะคะ
ต่อจากนั้นคณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ได้เดินทางไปจัดเวทีในระดับชุมชน เริ่มจากชุมชนพหุวัฒนธรรมที่ตำบลท่าสาบ อำเภอเมือง จังหวัดยะลา และมีแผนขับเคลื่อนอีกในหลายชุมชน จากนั้นจะรวบรวมเสียงและข้อเสนอให้แก่ทุกฝ่ายที่จะมีส่วนช่วยสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้แก่ผู้หญิงและกลุ่มที่เปราะบาง
บางทีเราก็มาร่วมงานในโรงเรียน บางทีถ้าว่าไทยพุทธคือไปร่วมในวัด ถ้าอิสลามส่วนเขาไปมัสยิดส่วนมากก็คือบางทีเรามาร่วมกันที่อนามัยท่าสาบอนามัยแห่งนั้นคือเราจะร่วมกันทั้งไทยพุทธอิสลาม เรามากวนอะไรบูโบซาโลอะไรคือทั้งไทยพุทธอิสลามเราร่วมกันได้ค่ะ
ของตัวเองเนี่ยก็จะเป็นป้อมชรบ แล้วก็ถนนการสัญจรไปมานะคะแล้วก็ตลาดนะคะแล้วก็วัดมัสยิดเราได้สะท้อนออกมาแล้วว่ากิจวัตรประจำวันเราตั้งแต่เช้าตื่นนอนจนถึง เข้านอนเนี่ยทุกพื้นที่ล้วนแต่มีความสำคัญในการดำเนินชีวิตทุกทุกพื้นที่ค่ะ
จะเอาข้อเสนอของผู้หญิงในชุมชนเนี่ยค่ะเพื่อผลักดันแล้วก็ไปเสนอในระดับนโยบายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขั้นตอนของการเจรจาสันติภาพณตอนนี้ว่าผู้หญิงเราเนี่ยกังวลในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ข้อเรียกร้องในเรื่องของมาตรการการดูแลความปลอดภัยอย่างไรต่อ
บนเส้นทางสู่สันติภาพชายแดนใต้ กลุ่มองค์กรผู้หญิงจะผนึกกำลัง เดินหน้าสร้างสันติภาพด้วยกัน อย่างเหนียวแน่น มุ่งมั่น พร้อมมีความหวังถึงวันที่ผู้หญิงและทุกๆคนสามารถที่จะใช้ชีวิตประจำวันในพื้นที่สาธารณะได้อย่างเป็นปกติสุข ปลอดภัย และปราศจากความหวาดกลัว นักข่าวพลเมือง คณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้รายงาน
นอกจากนี้คณะทำงานวาระผู้หญิงชายแดนใต้ทั้ง ยี่สิบสาม องค์กรยังได้ออกแถลงการร่วมกันเนื่องในวันยุติความรุนแรงต่อสตรีสากลค่ะ โดยแถลงการมีใจความเรียกร้องให้ผู้ใช้กำลังอาวุธทุกฝ่ายต้องยุติการก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่สาธารณะเพื่อไม่ให้ผู้หญิงและประชาชนได้รับผลกระทบที่นำไปสู่การเสียชีวิตบาดเจ็บพิการและขาดพื้นที่ปลอดภัยในการใช้ชีวิตประจำวันรวมทั้งการทำกิจกรรมต่างๆที่มีความจำเป็นต่อผู้หญิงและทุกคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังเชิญชวนให้ทุกภาคส่วนหาทางออกสร้างพื้นที่ปลอดภัยของผู้หญิงชายแดนใต้ร่วมกันค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารเรื่องราวรอบตัวมากับนักข่าวพลเมืองได้นะคะโดยส่งมาทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทย พี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ